เพราะเธอคือสิ่งสำคัญสิ่งที่สำคัญฉันขาดเธอไปก็เหมือนจะขาดใจหากว่าย้อนเวลากลับไปไม่ให้เธอไปไหน อยากทำทุกทางที่เป็นไปให้เวลาคนบางคนได้คิดดูแลทบทวนฉันอาจไม่เหมาะกับเธอเกินไปบางครั้งพฤติกรรมไม่สมควรไม่อาจจะรักด้วยคำใดให้เธอใส่ใจอย่างลึกซึ้งสุดท้ายเธอไปแต่ในใจนั้นนึกในตอนที่เธอไปไม่เอ่ยคำล่ำลาใครสัญญาว่าจะดูแลกัน หากจะทิ้งเหลือไว้แค่เพียงฉันใครสัญญาว่าจะไม่ทิ้งกันในตอนที่เธอไปฉันไม่เหลือในความหวังแต่จากนี้ไปคงหลงเหลือในความฝัน ตอนที่เธอไปไม่เอ่ยคำใดๆมามันคือความเจ็บช้ำที่ทิ้งไว้ในใจต้องเดินต่อไปกับหยดน้ำตาผ่านมาไม่เคยจะเข้าใจแต่มันช้ำแต่มันเจ็บมันจะเก็บมันทำไมเธอไม่เคยบอกว่าเธอไปถึงเวลาหายแต่ไม่นี้คืออะไรเราสองคนกลับไปเจอที่ลบตาเอาไปความไม่จริงใจทำให้ผมต้องลงหลักยอมความรักอีกหนึ่งความชังและอีกครั้งเข้าใจและทำไมเธอยังทำไม่ว่าผมโง่ต้องเดินอยู่เดียวได้แต่บำบัดความทุกข์ได้สมบูรณ์จนเจียนตายไม่เหลือคนที่คอยอยู่ข้างๆปล่อยเวลาให้ผ่านไปทุกอย่างให้ความว่าทั้งที่ยังรักแต่ก็ต้องหยุดรักที่เคยทำมาไม่อาจจะหยุดพักหลายครั้งที่เพ้อถึงว่าเธอยังมีท้ายตื่นมาพังตายในตอนที่เธอไปให้มีคำล่ำลาใครสัญญามันจะไม่ กัน หากจะทิ้งเหลือไว้แค่เพียงฉันใครสัญญาว่าจะไม่ทิ้งกันในตอนที่เธอไปฉันมีเหลือในความหวังแต่จากนี้ไปคงหลงเหลือในความฝัน ตอนที่เธอไปไม่เอ่ยคำใดๆมาคือความเจ็บช้ำที่ทิ้งไว้ในใจต้องเดินต่อไปกับหยดน้ำตาเป็นความทรงจำและหยดน้ำตา เป็นแค่ความทรงจำในหยดน้ำตา เป็นแค่ความทรงจำเป็นแค่ความทรงจำเป็นแค่ความทรงจำในหยดน้ำตา